ละกิเลสตัณหาได้คือละเบญจขันธ์ได้ ภิกขุทั้งหลายความพอใจก็ดีความกำหนัดก็ดีความเพลินก็ดีตัณหาก็ดี มีอยู่ในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารทั้งหลายในวิญญาณใดๆพวกเธอทั้งหลายจงละกิเลสนั้นๆเสีย ด้วยการทำอย่างนี้ รูปเวทนาสัญญาสังขารทั้งหลายวิญญาณนั้นๆ จักเป็นสิ่งที่พวกเธอละได้แล้ว เป็นสิ่งที่มีมูลรากอันตัดเสียแล้ว ทำให้เหมือนตาลยอดเน่าทำให้มีอยู่ไม่ได้ ทำให้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป ราคะ ความพอใจก็ดีความกำหนัดก็ดีความเพลินก็ดีตัณหาก็ดี อุปายะก็ดีและอุปาทานก็ดี อันเป็นเครื่องตั้งทับเครื่องเข้าไปอาศัยและเครื่องนอนเนื่องแห่งจิต มีอยู่ในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณใดๆพวกเธอทั้งหลายจงละกิเลสนั้นๆเสีย ด้วยการทำอย่างนี้ รูปเวทนาสัญญาสังขารทั้งหลายวิญญาณนั้นๆ จักเป็นสิ่งที่พวกเธอละได้แล้ว เป็นสิ่งที่มีมูลรากอันตัดเสียแล้ว ทำให้เหมือนตาลยอดเน่าทำให้มีอยู่ไม่ได้ ทำให้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้อีกต่อไป